หมดโควต้าไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทีมสีน้ำเงินที่ตอนนี้สมาชิกทีมครบ 10 คนบอกได้เลยนะครับว่ามีแต่ตัวเต็งทั้งนั้นเลยทำไมตอนนี้ครับมาลุ้นกับโค้ชเบิ้ลว่าแชมป์คนนี้ครับจะมีดีกรีจากเวทีไหนทำไมโค้ชเบิ้ลถึงร้องว้าวขนาดนี้ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ
เอาบักบิ๊กกับบักแม่นผสมกันวะ
ผม ยังไม่ดัง ไม่เด่น เปอร์เซ็นต์มีน้อยแต่ว่าเกินร้อยเล่นหน้าเว ที ขอแฟนเมตตา นึกว่าปราณี มาลัยคืนนี้จะมีบ้าง ไหม ลงหน้าหน้าทองแล้วท่องคาถา มหานิยมใครเห็นตัวผมชื่นชมยกย่อง ทาแป้งแต่งหน้าเวลารำร้องใครเห็นใครมองจนต้อง ลุ่มหลง ก้มกราบยอกรขอพรพ่อแก่แม่แม่อุ้มชูมาช่วยฟื้นฟูคนดูเสริมส่ง อย่าให้ว้าเว ริเกลงโรงถ้าต้องแตกวงก็คงไม่ ดี ผมยังไม่ดัง ไม่เด่นเปอร์เซ็นต์มีน้อยแต่ว่าเกินร้อยเล่นหน้าเว ที ขอแฟนเมตตา นึกว่าปร นี มาลัยคืนนี้จะมีบ้าง ไหม อย่าเพึ่งรังเกียจหรือว่าเดียดฉันช่วยกันอำนวยขอเชิญคนสวยเข้ามา ใกล้ๆห่างไกล ไปหน่อย ไม่ค่อยสบายมานั่งในใจ ผมได้ คนดี ผมยังไม่ดัง ไม่เด่นเปอร์เซ็นต์มีน้อยแต่ว่าเกินร้อยเล่นหน้าเวที ขอแฟนเมตตา นึกว่าปราณี มาลัยคืนนี้จะมีบ้าง ไหม อย่าเพึ่งรังเกียจหรือว่าเดียดฉันช่วยกันอำนวยขอเชิญคนสวยเข้ามา ใกล้ๆ ห่างไกล ไปหน่อย ไม่ค่อยสบายมานั่งในใจ ผมได้ คนเดียว ขอบคุณครับ
น้องโฟกนะครับ แชมป์จากเวที
แชมป์จากรายการมโนคำสามวัยซีซั่นที่3ครับ
แชมป์วัยรุ่น
ใช่ครับ
นะครับผม
โฟล์คณัฐกรแชมป์วัยรุ่นไมค์ทองคำ3วัยครั้งที่ 3 ผู้ที่มีความฝันอยากเป็นศิลปินตามรอยพี่ชายอย่างฟอร์มชนพิพัฒน์และกว่าจะมาถึงจุดนี้ครับเขาต้องฝ่าฟันต่อสู้บนเวทีไมค์ทองคำมาหลายซีซั่นแต่ก็ยังไม่สามารถคว้าความฝันนั้นมาได้ด้วยแรงใจที่ไม่เคยยอมแพ้และก็ท้อถอยทำให้โฟล์คครับนำประสบการณ์ที่มีและคำแนะนำจากคณะกรรมการมาปรับใช้ทำให้วันนี้เขาได้คว้าแชมป์ไมค์ทองคำ3วัยครั้งที่ 3 ตามที่ฝันไว้ได้สำเร็จ
นะครับผมแต่ตอนนี้หนูอยู่ทีมโค้ชเบิ้ลแน่นอนแล้วนะครับผม
ครับผม
ไอ้ผมกดก่อนนะ
นะ ฮะ
น้องได้เลือกไหมในใจว่าก่อนมาถ้าเกิดว่ามัน
อยู่ทีมใครก็ได้ครับ
อ๋อไม่คือมันยังไม่มีในใจว่าจะเลือกใคร
ใช่ ยังไม่มีครับ
อ๋อนะ
แค่มีคนกดให้เราเราก็ดีใจแล้วตอนนี้
อ๋อนี่คือน้องของพี่ฟอร์มชนพิพัฒน์นะครับชื่อน้องโฟกนะ
พี่เองอ่ะบอกเลยว่าตั้งแต่อยู่ในมือพี่ออกไปเป็นยังไง
เป็นไงฮะ
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนช่วงนี้บอกเลยทุกคืน
งานหามรุ่งหามค่ำ
ดูดครับ
เอาถ้าต้องเลือกล่ะลูกสมมติถ้าว่าโค้ชเขากด2คนแล้วหนูจะเลือกใคร
<laughs> พี่เบิ้ลครับเพราะว่าพี่ฟอร์มเคยอยู่ด้วย
อ๋อ พี่ฟอร์มเคยอยู่ด้วย
ใช่
เราเห็นผลไงวันนี้ก็อยากเลือกอีกครั้งหนึ่ง
กลับไปตาสว่างพร้อมพี่
ความรู้สึกของหนูนะลูก ใหม่มากเลยนะสำหรับเวทีนี้
ก็ ใหม่ ใหม่มากครับแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยก็เลยรู้สึกยังเกร็งๆอยู่ครับ แต่ว่าในรอบหน้าผมสัญญาถ้าเกิด ให้โอกาสผมร้องนะครับผมจะทำให้ดีกว่านี้แน่นอนครับ
ครับผมอโนตครับ
ครับผม
มันต้องได้ร้องอยู่แล้วลูก ดีดีเนี่ยที่พูดดีสองตัวเพราะอะไรวะเพราะเวทีเพชรตัดเพชรจะทำให้เราแกร่งขึ้น โค้ชก้องหรือโค้ชเบิ้ลไม่แตกต่างกัน แต่บุญภาวาสนาส่งให้เรามาอยู่กับโค้ชเบิ้ล อาจจะช่วยผลักดันก็ได้ มันไม่แน่นะ คนเดียวก็สำเร็จได้แต่ไปด้วยกันมันอาจจะสำเร็จกว่านะ อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันอยู่กับเบิ้ลนะดีแล้วลูก
ขอบคุณครับ
ครับผมแม่สุครับ
ดีใจกับโฟกนะลูก ที่ได้แชมป์ใบทองคำ3 ใบ แชมป์วัยรุ่นแล้วก็ได้มีโอกาสมาที่นี่ด้วย ที่นี่คือโรงเรียนขนาดใหญ่เลยนะ ได้ฝึกได้เรียนรู้ในโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายมันจะฝึกความเข้มแข็งความแข็งแรงความใช่ของเราจะทุกคนจะช่วยกันเจียระไนลูก ดีใจกับหนูลูกค่ะ
ครับผม
ทำให้เต็มที่ทุกโจทย์นะลูกนะถ้าได้รับโอเค
ถูกครับ
น้องโฟกเนี่ยถือว่า เป็นคนที่สู้แล้วแพ้จนชนะ เป็นคนที่มาจากความพ่ายแพ้อย่างแท้จริง ชื่นชมหัวใจหนูนะลูกมันน่าท้อนะขนาดคิดแทนยังเหนื่อยแทน คือร้องเก่งขึ้นเยอะลูกตอนนี้ก็เทียบ ใช้คำว่าเทียบฟอร์มได้แล้วนะใกล้เคียงพี่ฟอร์มมากเหลือแค่ความคมชัดที่ยังต้องฝึกต่ออยู่นะครับก็ดีใจกับโอกาสวันนี้แล้วก็จะได้อยู่ทีมพี่เบิ้ลก็ยิ่งจะได้ฝึกประสบการณ์หลายๆด้านเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ดีใจด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะพี่ก้องครับมีอะไรแนะนำน้องไหมครับ
เห็นคนรุ่นใหม่ที่ ชื่นชอบเพลงลูกทุ่ง ภาคกลางลูกทุ่งลิเกนะแล้วเรารู้สึกดีนะครับ หลายๆครั้งพี่ก็ชอบพูดว่า ถ้าเราอยากจะรักษาวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีไว้ ผู้หลักผู้ใหญ่สำคัญเลยต้องหาอาชีพให้เขาด้วย ต้องสร้างเงินให้เขาได้จริงๆถ้าเลี้ยงชีพเขาไม่ได้เขาไม่สามารถที่จะไปเลี้ยงวัฒนธรรมอะไรได้เลย ก่อนอื่นต้องเลี้ยงตัวเองเขาก่อน ก็เรื่องนี้ก็สำคัญครับเรื่องการหาอาชีพให้พวกเขาครับ ส่งกำลังใจครับขอบคุณที่เลือกเส้นทางนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับโค้ชครับอ่ะโค้ชเบิ้ลต้อนรับน้องหน่อยเข้าทีม
ยินดีต้อนรับนะครับน้องโฟก จริงๆอ่ะ ทำไมถึงลุกขึ้นดีใจว้าว ชอบมาดชอบทรง ลักษณะเหมือนจะใหม่แต่ว่ามีท่าสังวาสการเคลื่อน body มีความเก๋า ถ้าเป็นนักฟุตบอลน่าจะเป็นเยาวชนดาวรุ่งที่ฝึกเอกแค่ 2-3 แมตช์กับผู้ใหญ่ก็สามารถขึ้นมาชุดใหญ่ได้ พี่คิดแบบนั้นนะครับ พี่มีอะไรไว้ให้เยอะขอบคุณมากที่เลือกพี่
โอ้ยเขาไม่ได้เลือก เอ้ยถ้าเขาเลือกได้เขาเอาแล้ว
แล้วแต่เขาจะตัดต่อไปแต่พูดให้สวยงามก่อน
โอ้จบสวยนะขอบคุณที่เลือกพี่
เขาไม่ได้เลือกจะใช้คำว่าเหลือก็ดูถูกโฟกเกินไปนะ
สรุปนะฮะน้องโฟกไปอยู่กับทีมโค้ชเบิ้ลครับเพชรสีแด
ครับขอบคุณครับ
ง
หลังจากร้องออดิชั่นเสร็จนะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นครับเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่มารายการเพชรตัดเพชรนะครับแล้วก็ได้เจอกับโค้ชก้องแล้วก็โค้ชเบิ้ลนะครับเราก็ชอบเขาอยู่แล้วเงี้ยพอเจอเราก็ตื่นเต้นเข้าไปอีกอะไรเงี้ยครับตอนที่ผมร้องนะครับกรรมการก็นึกว่าเป็นพี่ฟอร์มเขาบอกว่าเสียงเราเหมือนพี่ชาย แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ดัดเสียงแต่ว่าเราร้องออกมาน้ำเสียงเราก็น่าจะคล้ายๆกันอย่างเงี้ยครับโค้ชเขาก็ตามกรรมการนะครับก็นึกว่าพี่ฟอร์มมาโดยเฉพาะพี่เบิ้ลเขาก็เคยอยู่กับพี่ฟอร์มมาก่อนนะครับเขาก็คิดว่าผมเป็นพี่ฟอร์มเหมือนกัน ตอนที่โค้ชกดเลือกทั้งสองคนผมก็รู้สึกตกใจครับแล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่า เราคิดไว้แล้วว่าเราอาจจะไม่มีคนกดเพราะว่าในรอบนี้เป็นรอบแรกแล้วก็รู้สึกเกร็งมากครับแต่พอกดสองคนเราก็รู้สึกดีใจมากครับผม จะให้เลือกจริงๆผมก็เลือกพี่เบิ้ลนะครับเพราะว่าชอบความเท่ของพี่แกครับพี่แกเท่มากครับผมแล้วก็ตอนออกคอนเสิร์ตหรือว่าออกอะไรแกดูมีความชำนาญนะครับก็เลยอยากลองไปให้เขาสอนเราหน่อยอะไรเงี้ยครับ ถึงผมจะเป็นน้องใหม่นะครับผมแต่ว่าไฟในตัวผมตอนนี้ร้อนแรงมากนะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
แม่ไม่ใช่คนไกลที่ไหนเลยครับแต่เป็นน้องโฟล์กน้องชายของฟอร์มชนพิพัฒน์อดีตสมาชิกทีมเพชรสีแดงนั่นเองเห็นแบบนี้นะเนี่ยโค้ชเบิ้ลก็ยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียวทำให้ตอนนี้สมาชิกเพชรสีแดงมีทั้งหมด8คน